มึงทำอย่างเงี้ยมึงแย่งผัวกู ให้ตายต่อไฟนี่เลยค่ะ หนูไปแย่งผัวเขาทำไมมึงทำอย่างนี้ เราก็เฮ้ทำอะไรวะ ช่วงนี้ชีวิตกูก็วุ่นวายพอแล้ว กูมาทำอะไรชีวิตมึงอีกเนี่ย กู เราก็แบบ เฮ้ย กูไปแย่งผัวมึง ผัวมึง แล้วผัวมึงคนไหน ผัวมึงแบบหลายอะไร นี่นี่ประสาทกลับ อะไรไงวะอันนี้ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีจากเยอรมนีดอยชแลนด์นะคะ ขณะนี้เวลา จะมองไปทำไมนาฬิกาก็มี สามทุ่มครึ่งค่ะทุกคน สามทุ่มครึ่งที่ประเทศไทยก็ประมาณ ตอนนี้มันห่างกันหกชั่วโมงเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่เนาะ เพื่อนๆก็เมืองไทย จะ ประมาณตีสามครึ่งเนาะ ส่วน หลังสิ้นเดือนนี้ไปนะคะ น่าจะวันที่ ยี่สิบแปด ถ้าอุ้มจำไม่ผิดมันก็จะปรับเวลาค่ะ ยุโรปเขาจะมีการแบ่งเวลาด้วยนะเพื่อนๆ หน้าร้อนหน้าหนาวห่างกันกี่ชั่วโมงเนาะ ก็จะลดลดหนึ่งชั่วโมงหรือเพิ่มหนึ่งชั่วโมงก็ยังเป็นเอ่อข้อถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงมันเพิ่มหนึ่งชั่วโมงหรือลดหนึ่งชั่วโมง อุ้มก็งงกับระบบเขามากเลยทุกคน ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะห่างจากเมืองไทยแค่ห้าชั่วโมงนะเพื่อนๆ จากอย่างสมมุติว่าตอนนี้เนาะ อย่างสมมติว่าตอนนี้มันตีสามครึ่ง มันก็จะเป็นตีสี่ครึ่งแล้วประมาณเนี้ยค่ะ เออ เนาะ เอ๊ะ พูดผิดหรือเปล่า <laughs> งง ยิ่งพูดยิ่งงงกับตัวเองค่ะพี่ๆ มันห่างกันแค่ห้าชั่วโมงอะ ตอนนี้มันหก ก็ ตีสองครึ่งหรือเปล่า โอ๊ย อุ้มงง อุ้มงงมากเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย งงมาก เออ ช่างมัน <laughs> วันนี้เห็นอุ้มใส่ชุดอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะพี่ๆค่ะ ว่าอุ้มจะพาไปทำกับข้าวหรืออะไรเป็นหรือยังไง คือแฟนอุ้มนะคะ นางอยากกินเค้กค่ะเนาะ อุ้มก็พอดีมีสตรอเบอรี่ที่เหลือจากวันก่อน มี เอ่อ Himbeere ค่ะเพื่อนๆบ้านเราเขาเรียกราสเบอรี่เนาะ ถ้าอุ้มจำไม่ผิด อยู่ในตู้แข็งอุ้มก็เลยเอาออกมาทำเป็นเค้กค่ะทุกคน พอดีนะคะวันนี้ ยังอยู่ในคลิปเมาส์มอยหอยสังจ้ะทุกคน คืออย่างนี้ค่ะ อุ้มไปจอบ ช่องพี่คนหนึ่งนะคะ อุ้มจำชื่อ นางไม่ค่อยได้แล้ว ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ไนตี้ อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ เอ่อ นางจะทำช่องเกี่ยวกับ นางก็เปลี่ยนคอนเทนต์ค่ะ ตอนนี้เป็น เป็นคอนเทนต์เมาส์มอยเนาะ นางจะเป็นแนวเมาส์มอยประมาณว่า ให้เพื่อนๆนะคะ ให้ เอฟ ซี เนาะ มีโอกาสได้เข้ามาคุยกันนะคะ มา มาคุยประสบการณ์ มา มาคล้ายๆกับมาเล่าชีวิตนะคะของตัวเองให้ฟังเนาะ แล้วพี่คนนี้ก็เอาชีวิตของเพื่อน ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ แบบเป็นที่ระบายซึ่งกันและกันเนาะ แบบปรับทุกข์กันประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือเอาเรื่องของ ของ ของคนที่มาเล่าอะค่ะ ก็คือแต่เล่าไม่ออกไม่ออกชื่อเนาะเป็นนามสมมุติแบบเล่าเป็น เป็นเขาเรียกเป็นทานให้กันและกันฟังอะค่ะ คือ ใครที่กำลังประสบพบเจอปัญหาอยู่เขาก็อาจจะได้ฟังแล้วเขาอาจจะพบแนวทางในการแก้ปัญหาหรือ เขาก็อาจนะคะ คนคนนั้นอาจจะนะคะ หาทางออกค่ะเนาะหรือแบบ ฟังเพื่อเป็นเขาเรียกอะไรอะเพื่อนๆเป็น เป็น เป็นแนวทางอะค่ะ เราไม่รู้ว่าชีวิตเรามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ อุ้มก็เลย มีไอเดียค่ะว่าเอ๊ะในเมื่อมันสามารถคุยได้ทุกเรื่องเนาะในใน ในอย่างเงี้ยค่ะในในในโซเชียลเนาะอุ้มก็เลยคิดว่า อุ้มมาเล่าเรื่องบางเรื่องให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ฟังกันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่า ชีวิตคนเราอ่ะมันมีกว่าจะอายุขนาดนี้ได้เนาะตอนนี้อุ้มจะสี่สิบแล้วนะคะคือ คนเรามันผ่านแบบลมร้อนลมหนาวพายุเฮอริเคนพายุแคทริน่าพายุอะไรต่อมีอะไรมาเยอะแยะเนาะคนเรา ชีวิตคนเรามันมี dark side กันทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเล่าให้เราฟังหรือเปล่าหรือถ้าเขาเล่าเขาเล่าหมดไหมหรือถ้าเขาเล่า เขาเล่าให้ตัวเองดูดีหรือเปล่าเนาะ หรือเขาเล่าเพื่ออยากให้เราเอาไปฟังแล้ว เป็นเป็นทานให้เราอะค่ะเป็นแบบว่าเป็นแนวทางในการชี้แนะมันมีหลายแบบค่ะเพื่อนๆเนาะมันขึ้นอยู่กับว่า คนที่เขาเล่าให้เราฟังอะ เขาจะมีเจตนายังไงเนาะ วันนี้ค่ะอุ้มมีนะคะเรื่องนิดนิดนิดหน่อยๆค่ะจริงๆเรื่องนี้มันจบไปนานแล้วค่ะพี่ๆค่ะเนาะ แต่อุ้มคิดว่าอุ้มมาเล่าก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะเผื่อพี่ๆแบบใครอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็แล้วแต่เนาะ คืออย่างนี้ค่ะอุ้มเคยมีนะคะคนรู้จัก คบอุ้มคบกับนางมาอยู่ได้ประมาณสี่ปีนะคะเพื่อนๆค่ะนางก็เป็นคนไทยนี่แหละเป็นผู้หญิงไทยที่ ขี้อวดมากเลยค่ะขี้อวดทุกอย่าง อวดรองเท้ากระเป๋ากางเกงเสื้อผ้าหน้าผมคือไปตัดผมมาใหม่ซื้อลิปสติกมาใหม่น้ำหอมมาใหม่นะคะ รองเท้ากางเกงในเสื้อใน ยาทาเล็บใหม่ยี่ห้ออะไรคือทุกคนที่รู้จักนางจะต้องรับรู้สิ่งที่นางมีค่ะมันจะมีคนประเภทนี้ด้วยนะคะคือ เขาอวดเขาอยากให้เราสรรเสริญนะคะว่าเฮ้ยมันดีอย่างงู้นอย่างงี้อะค่ะแบบอุ๊ยน่าอิจฉาอย่างงู้นอย่างงี้เราก็สรรเสริญเข้าไปนั่นแหละค่ะก็คือในอีกทางหนึ่งก็คือ มันเราฟังปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยเออมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมีคนซื้อให้เนาะอะไรประมาณเนี้ยมีผู้ชายคนนั้นซื้อของให้ผู้ชายคนนี้ซื้อของให้ผู้ชายคนนั้นซื้อแหวนให้ผู้ชายคนนี้ซื้อรถให้ใช่ไหมคะเราฟังแล้วเราก็แบบเฮ้ยแวบหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยคิดไปก็น่าอิจฉาแต่เราจะคิดแค่นั้นนะเพื่อนๆคิดแค่แบบประมาณหนึ่งนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วมันก็จะหายไปเนาะเพราะอุ้มไม่ใช่คนเป็นคนที่อิจฉาใครนะอันนี้คือ อุ้มบอกทุกคนได้เลยนะคะว่าอุ้มไม่ใช่คนที่ขี้อิจฉาใครนะคะ คือ อุ้มเป็นคนสู้ชีวิตมาตั้งแต่เล็กๆค่ะพี่ๆ คือตั้งแต่สมัยอุ้มอยู่ปเรียนประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ยคือตรงไหนที่หาเงินได้นะคะ อุ้มจะหาซึ่งสมัยก่อนนะคะ พี่ๆ ถ้ายุค เก้าสิบ แปดสิบอ่ะจะจำได้ว่าสมัยนู้นน่ะการไปโรงเรียนน่ะมัน พี่ๆเคยนึกออกไหมคะ คือ เอ่อ ดองมะม่วงมะยมมะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปขายที่โรงเรียนนะคะ คืออุ้มทำอย่างนั้นเลย ตอนอุ้มอยู่ป ห้า ป หก นะคะ คือเรามีพี่น้องกันสามคนใช่ไหมคะ น้องตัวเล็กมันก็เล็กใช่ไหมคะ ส่วนพี่อีกคนหนึ่งอ่ะ คือเราต้องช่วยกันค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ พ่อแม่เราก็เป็นชาวไร่ชาวนายากจนใช่ไหมคะ แล้วลูกสามคนน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะเราพ่อแม่เราไม่ได้รวยใช่ไหมคะ คือหน้าเสาร์อาทิตย์หน้าทำนานะคะ อุ้มกับพี่สาวอุ้มก็ไปรับจ้างดำนาค่ะ ซึ่ง วันนั้นอุ้มจำได้เลยนะคะ ช่วงที่อุ้มเริ่มรับจ้างดำนาใหม่ ๆนะคะ แปดสิบเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งวันค่ะพี่ๆคะแล้วสองอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่สองอาทิตย์สองวันก็ได้ไม่ถึงสองร้อยหรือสองร้อยบาทนะคะ อุ้มทำมาจนแบบมันขึ้นเป็น เป็นวันละแปดสิบเก้าสิบเป็นวันละร้อยยี่สิบจนมาเป็นวันละร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนี่ยคืออุ้มทำอยู่อย่างนี้มานะคะ คือตลอดเลย คืออุ้มเป็นคนที่ หาเงินมาได้ด้วยตัวเองตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ ไม่ใช่ว่าหาได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ แต่ว่าหาเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองอะค่ะ ช่วยเหลือครอบครัวไม่ให้พ่อแม่ต้องมาแบบ หนักใจลำบากกับเรามากเกินไปว่า เอ๊ลูกจะไปโรงเรียน มีเงินให้ลูกวันละขนาดนี้ขนาดนี้ก็คือ ถ้าเราหาเองได้พ่อแม่เราก็จะสบายใจไปช่วงระดับหนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนหน้าผักนะคะเพื่อนๆหน้าที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วมัน มันเอ่อ ต้นฟางต้นหญ้ามันตายใช่ไหมแต่ว่าผักมันจะมีผักบางชนิดที่มันออกใช่ไหมพี่ๆ อุ้มนะคะ กับพี่สาวอุ้มก็จะพากันค่ะ ถือตะกร้าไปเลยนะคะ ไม้สอย ทั้งทั้งไม้สอยทั้งขึ้นปีนเก็บตีลังกานะคะ คือ เก็บผักเพื่อที่จะมาขายในหมู่บ้านนะคะ คือกำละห้าบาทกำละสองบาทกำละสามบาท อุ้มกับพี่สาวอุ้มก็ทำมาแล้วนะคะ คือดังนั้นนะคะ อุ้มกับพี่สาวอุ้มถือได้ว่าเป็น เป็นอะไรที่ทรหดอดทนนะคะลำบากมาตั้งแต่เล็กค่ะ คือพ่อแม่สอนให้เรารู้นะคะว่า ชีวิตลำบากมันเป็นยังไง ดังนั้นนะคะ การที่อุ้มมาอยู่เยอรมันค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ อุ้มทำความสะอาดหกเจ็ดที่นะคะ อีแจ๋วสบายมากค่ะอีแจ๋ว อีแจ๋วสู้ตายค่ะพี่ๆค่ะ ดังนั้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าคืออุ้มเข้าใจว่าเงินมันมีค่ามีความหมายเนาะเรา การที่คนอื่นน่ะเขาได้นู่นได้นี่มา มันย่อมย่อมต้องแลก มันย่อมต้องมีที่มาที่ไปของการได้สิ่งสิ่งนั้นมานะเพื่อนๆ อุ้มก็เลยไม่ค่อยจะอิจฉาหรอกแบบเห็นแล้วแบบอาจจะแวบนึงว่าเออว่าเขาดีว่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเราอะเพื่อนๆ เขาจะมีไอ้นู่นไอ้นี่ใช่ไหม เขาจะซื้อกางเกงตัวละสองหมื่นตัวละหมื่นอะไรอย่างเงี้ยสองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยยูโร เสื้อยักเก็ตตัวละสองร้อยสองร้อยห้าสิบยูโรตัวละหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ย คือเราเห็นแล้วเราก็แบบเออ มันก็โอเคนะ มันก็ดูดีหรือไม่ดูดีแต่มันก็เป็นเรื่องของเขาไหมอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นเดี๋ยวอุ้มจะวกกลับมาที่ผู้หญิงคนนี้อีกค่ะ คือนางอวดนะคะ อวดสารพัดจะอวดเลยค่ะ อวดไม่รู้จะอวดอะไรนักหนาเนาะ อวดไปถึงแบบ ถ้าใครนะคะ ไปขัดใจนางนะเพื่อนๆนะ นางจะแบบหน้างอนใส่เลยนะคะ นางจะแสดงออกเลยว่านางแล้วนางก็จะทำเหมือนพูดเหมือนแบบประมาณว่าเฮ้ยมึงอิจฉากูอะไรประมาณเนี้ยนะเพื่อนๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะ มีคนอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะ เยอรมันอ่ะมีหลายรูปแบบนะคะพี่ๆค่ะ เออ แล้วทีเนี้ยที่วันนี้อุ้มจะมาพูดมันไม่ใช่แค่หัวข้อเรื่องขี้อวดนะคะ มันมีหัวข้อที่หนักกว่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ นั่นก็คือ เขาหาว่าฉันแย่งผัวเขาค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะพี่ๆฟังไม่ผิดเนาะมา ขึ้นมาเลย ขึ้นมานี่ก่อนลูก แน่ นี่ไงมาแล้วลูก นี่ไงมาแล้วลูกสวัสดีป้าป้าก่อนแล้วลูกแล้วฮะสวัสดีป้าป้าพี่พี่ก่อนแล้วลูกโยพักเบรกค่ะพี่ๆเมื่อกี้อุ้มไปจัดการขนมเค้กอุ้มให้เสร็จ แล้วก็อุ้มลืมไปค่ะว่าอุ้มซักผ้าปูที่นอนไว้ อุ้มก็ไปเอาเข้าเครื่องอบผ้าเนาะ แล้วก็อุ้มไปปูที่นอนใหม่ด้วยค่ะ ทุกคน อุ้มลืมค่ะวันนี้เนาะ อุ้มไปทำความสะอาดมา แล้วก็พอดีอุ้มมีการมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสาร การเดินเรื่องนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็มันใช้เวลา แล้วอุ้มก็ไปซื้อของ แล้วอุ้มก็มาทำเค้กค่ะพี่ๆค่ะ มันก็เลยเวลามันก็เลยล่วงเลยมาจนถึงป่านนี้เนาะ แต่แฟนอุ้มแกไปทำงานยังไม่กลับแต่น่าจะอีกชั่วโมงหนึ่งน่าจะกลับแล้วนางกลับดึกค่ะ นางไปทำกะ ไปบ่ายโมงครึ่งเนาะ แล้วก็เลิกประมาณห้าทุ่มหกทุ่มแล้วแต่เนาะ อืม ก็อยู่บ้านกับลูกไปวันนี้อุ้มไม่ได้ไปทำงานที่ร้านอาหาร เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนาะพี่ๆค่ะ วันวันจันทร์ร้านมันปิดใช่ไหมส่วนวันอังคารพุธพฤหัสอย่างเงี้ยคนมันไม่ค่อยมีเราก็ไม่อยากไปทำงานหรอก เข้าใจนายจ้างอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> พี่ๆพูดง่ายๆเนาะคือหากเราไปแล้วงานมันไม่ได้ทำเต็มที่เขาก็จ่ายเงินให้เราเป็นชั่วโมงใช่ไหมที่นี่เขาจ่ายเป็นชั่วโมงเราก็เกรงใจเจ้านายค่ะเราก็อยู่บ้านดีกว่าถ้าเขาต้องการคนจริงๆเขาเรียกเราก็ค่อยแบบ ใส่รองเท้าเกือกหมาวิ่งไปประมาณนี้ค่ะก็คือเอาใจเขาใจเรามาแล้วกันเนาะช่วงนี้ก็คือมันแย่มากเลยค่ะทุกที่มันแย่เนาะที่เยอรมันนะคะมัน ของก็แพงเนาะมันช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดค่ะพี่ๆอ่าเดี๋ยวอุ้มมาเข้าหัวข้อต่อไปหรือหัวข้อเดิมที่อุ้มค้างคาไว้ในใจนะคะพี่ๆคะ คือเรื่องถ้าอุ้มเล่าเรื่องไหนไปนะคะทุกเรื่องมันจะเกี่ยวกับอุ้มโดยตรงหมายถึงว่า อุ้มเป็นคนประสบพบเจอสิ่งสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ถ้าอุ้มพูดถึง บุคคลที่สองหรือที่สามอย่างเงี้ยคืออุ้มไม่ได้มโนนะคะคืออุ้มจะ พูดถึงบุคคลคนนั้นเพราะว่าอุ้มรู้จักเขาจริงๆแล้วอุ้มรู้นะคะคือ รู้แล้วก็เห็นเป็นส่วนมากค่ะว่าเขาเป็นยังไงเราก็เลยมาเล่าได้นะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาเล่าว่าคนนั้นบอกว่าคนนั้นคนนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้คือไม่เอานะคะเพราะว่า เราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาเดี๋ยว หลบ เปลี่ยนมุมค่ะเปลี่ยนมุมนาได้แล้ว เร็ว เปลี่ยนมุมอุ้มมานั่งข้างล่างดีกว่านั่ง ข้างบนมันไม่ได้พิงมันปวดหลังพี่พี่ เดี๋ยวอุ้มมาเข้าหัวข้อที่ค้างคาไว้เมื่อกี้นะคะรู้สึกว่าค้างคาไว้เยอะเหลือเกิน คือผู้หญิงคนนี้นะคะที่อุ้มคบมาสี่ปีห้าปีเนี่ยค่ะ พอตอนท้ายนะคะช่วงที่ว่ามีปัญหากันตอนที่เราจะเลิก คบไปมาหาสู่กันนะคะ นางค่ะอยู่ๆนางก็โทรมานะคะอุ้มกำลังทำความสะอาดอยู่เลยค่ะวันนั้นอุ้มจำได้เนาะอุ้มทำความสะอาดบ้านคุณปู่อยู่ค่ะกำลังดูดฝุ่นถูส้วมขัดส้วมกำลังเมามันมากเลย นางก็โทรมานะพี่ๆนางบอกว่า ทำไมมึงทำอย่างนี้ เราก็เฮ้ทำอะไรวะช่วงนี้ชีวิตกูก็วุ่นวายพอแล้วกูมาทำอะไรชีวิตมึงอีกเนี่ยประมาณเนี้ย ทำไมมึงทำอย่างเงี้ยมึงแย่งผัวกูเราก็แบบเฮ้ย กูไปแย่งผัวมึงผัวมึงแล้วผัวมึงคนไหนผัวมึงแบบหลายคนมากอะไรประมาณนี้เนาะเอ๊ะผัวมึงมันมึงหมายถึงผัวคนไหนประมาณเนี้ยอุ้มถ้าอุ้มพูดมึงกูพี่ๆไม่ต้องซีเรียสกับอุ้มนะคือพูดกับตัวเองอะเนาะไม่ได้ไม่ได้ว่าเออพูดพูดแบบว่าว่าแบบ คนดูนะคะแต่ว่าอุ้มพูดกับตัวเองอะแบบเออประมาณกูงงมากกับตัวเองประมาณเนี้ยเนาะ คือ เราก็มานั่งคิดเอ้าตอนไหนวะ อะไรวะ แค่ชีวิตเราตอนนี้ก็วุ่นวายพอแล้วคนนั้นอยากได้ไอ้นี่คนนี้อยากได้ไอ้นั่นอุ้มก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวคนที่สามบุคคลที่สี่เออมือสามมือสี่มือห้าเข้ามาในชีวิตมันก็วุ่นวายพอแล้ว การที่เรามีเพื่อนคนไทยเราก็คิดว่าบางเรื่องเราคุยกับเขาได้ไงพี่ๆ แต่บางเรื่องอะเราคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่มันเป็นเรื่องใหญ่อะเข้าใจไหมคะเออคือสำหรับเรามันเป็นเรื่องเล็กเล็กแต่เขาเขาเขาเอาไปทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้นะเอออันนี้การคบเพื่อนที่ ต่างแดนนะคะเพื่อนๆหรืออุ้มไม่รู้ว่าที่เมืองไทยนะว่าเป็นอย่างนี้ไหมต้องระวังมากคำพูดน่ะทุกคำนะคะพี่ๆต้องระวังเป็นอย่างมากเลยเนาะ ทีนี้วกมาอีกค่ะว่าเรื่องที่ว่าเขาโทรหาว่าอุ้ม แย่งผัวเขาอุ้มก็บอกว่าเจ๊บ้าปะเนี่ยใครจะไปแย่งผัวเจ๊เนี่ยประมาณเนี้ยเนาะ นางก็บอกว่ามีคนบอกฉันแล้วแหละประมาณเนี้ยเขาไม่ได้พูดฉันก็พูดกูนะ เขามีคนพูดมีคนบอกกูแล้วแหละเขาว่าอย่างเงี้ยเออว่ามึงอ่ะจะอยากจะแย่งผัวกูนางว่านางว่าอย่างงี้อุ้มก็บอกจะไปแย่งทำไมผัวเจ๊ผัวเจ๊เจ๊ก็อยู่ก็รู้อยู่ว่าเจ๊ก็รักผัวเจ๊อยู่เนาะผัวในวงเล็บอันนี้คือคือ ผู้ชายของเขานะคะไม่ใช่ผัวที่นางจดทะเบียนนะแต่อันนั้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องของนางใช่ไหมอันนั้นคือแล้วแต่ใครชอบยังไงก็ อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆแต่นี่มันหมายถึงว่าเขามาใส่ร้ายเราใช่ไหมอุ้มก็เลยแบบอยากจะมาเล่าในตรงนี้มากกว่านะไม่ได้เกี่ยวว่านางจะมีผู้ชายกี่คนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ พอทีนี้นางก็ บอกว่า มีคนนี่แหละคนที่แกรู้จักดีแหละบอกฉันหมดแล้วว่าแกจะแย่งผัวฉันว่าแกอ่อยผัวฉันอย่างงู้นอย่างงี้ว่าแกน่ะเห็นผัวฉันมาหาฉันไม่ได้นางว่าอย่างงี้ วิ่งเสนอหน้าไปรับผัวฉันนางว่าอย่างงี้ใช่ไหมอุ้มบอกว่าผัวเจ๊อะไรนี่นี่ประสาทกลับหรือเปล่าเนี่ยผัวเจ๊ผัวหนูก็ยังอยู่เป็นตัวเป็นตน ถ้าหนูจะมาเอาผัวเจ๊หนูไปเอาผู้ชายคนอื่นไม่ดีกว่าเหรอหนูก็พูดอย่างงี้ใช่ไหม นางก็บอกว่า ฉันไม่อยากบอกหรอกนะว่าใครอ่ะเออว่าใครเอ้ยพูดใส่อารมณ์มากเลยนะคือคับแค้นแค้นใจมากเลย <laughs> ไม่คือไม่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังคือเรื่องนี้รู้แค่ไม่กี่พี่พี่ไม่กี่คนนะเออแต่วันนี้อุ้มอยากจะมาแบบประจานไงคือประจานทั้งตัวเขาตัวเราก็คือแบบไม่รู้ว่า <laughs> ไม่มีเหตุผลเนาะแบบเออเล่าไปประมาณเนี้ยทีนี้เหมือนเล่าสู่กันฟังอ่ะเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังมากกว่าเออ พอทีนี้ นางก็พยายามพูดให้เรายอมรับเราบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ หนูจะไปยุ่งกับผัวเจ๊ได้ยังไงเราหนูก็เจ๊ก็รู้ว่าหนูเป็นคนยังไงใช่ไหมคือเป็นคนเป็นคนแบบ ตรงก็ตรงเป๊ะอะไรประมาณนี้แต่แล้วเรื่องอย่างเงี้ยก็คืออุ้มจะไม่นี้เลยนะพี่ๆค่ะอุ้มมาเรื่องแรกเลยที่อุ้มแบบ ไม่คิดที่จะทำเลยนะคะคือโกงเงินคนอื่นนะอันนี้นะ ต่อมานะคะเรื่องต่อมาก็คือเรื่องแย่งผู้ชายหรือผัวเพื่อนนะคะ อุ้มจะไม่ทำเลยสองข้อนี้คืออุ้มสัญญากับตัวเองแล้วนะคะคือ ไม่ได้จะมาบอกว่าตัวเราอ่ะดีนะคะ แต่มันเป็นข้อปฏิญาณตัวของอุ้มนะคะว่า สองข้อนี้อุ้มทำข้อไหนไม่ได้ก็ช่างนะ แต่สองข้อนี้อุ้มจะไม่ทำโกงเงินคนอื่น พ่อแม่ไม่เคยสอนให้โกง แย่งผัวเพื่อนน่ะ เรารู้ว่าเพื่อนรักผู้ชายคนนั้นอยู่แล้ว แล้วถ้าเรายังมีความเป็นคนน่ะเพื่อนๆน่ะ ถ้าใจเรามันยังมีเลือดมีเนื้ออยู่นะ เราไม่ทำให้คนที่เราเราเห็นหน้าเขาทุกวันเนี่ยเออ เรารู้ว่าปมดีปมดอย ไม่จะพูดตกคอมเมนต์ เรารู้ว่าข้อดีข้อเสียของเขาอะไร คือเรารู้เรื่องของเขาเยอะ แล้ว คือเรารู้ว่าเขารักกันหรือหรือเขารักผู้ชายฝั่งเดียวเราก็ไม่รู้นะ อุ้มจะไม่ทำเด็ดขาดยังไงก็จะไม่ทำนะคะ อุ้มจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่ว่าตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วนะ อุ้มไม่ทำนะคะอันนี้เนาะ พอพูดพูดไปพูดมานางก็บอกว่า ฉันไม่อยากจะบอกชื่อหรอกนะ ว่าใครอ่ะมันเห็นว่ามึงอ่ะเห็นผัวกูมารับกูไม่ได้ระริกระรีใส่เห็นผัวกูขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ละสิ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ภาษาเยอรมันเรียก บี เอ็ม ดับเบิลยู อุ้มก็บอกว่าบ้าปะเนี่ยฉันไม่ใช่เป็นคนที่บ้าหรือเห่อรถขนาดนั้นใช่ไหมคะนางก็บอกว่าไม่จริงหรอกผัวกูอะรวยนางว่าอย่างเงี้ยนะผัวกูอะรวยมี มีตำแหน่งอะไรประมาณนี้เนาะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอะไรอย่างงี้เงินเดือนเยอะถึงเกษียณแล้วแต่เงินเดือนเยอะประมาณนี้ก็มึงอิจฉากูไงนางพูดคำนี้ค่ะพี่ๆค่ะนางใช้คำว่าอิจฉาเว้ยนางใช้คำว่าอิจฉาที่ผัวอุ้มอะเงินเดือนน้อยกว่าผัวหรือหรือกิ๊กของนางอุ้มก็เลยแบบอะไรเนี่ยอะถ้ามันจะมาเคลียร์ก็มาเคลียร์เนี่ยทำความสะอาดอยู่อุ้มว่าเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงอุ้มก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นอุ้มทำความสะอาดนานขนาดไหนแล้วนะมาเคลียร์กันอุ้มก็ว่าอย่างเงี้ยนางก็บอกกูไม่เคลียร์กับมึงแล้วแหละกูอะเสียความรู้สึกกับมึงมากเลยนะอุตส่าห์รักมึงเป็นน้องเป็นนุ่งอย่างงู้นงี้เฮ้ยอีอุ้มนะแบบงงกับชีวิตมากเลย พี่ๆคะอุ้มจะบอกนะคะผู้ชายของนางอายุ แปดสิบห้าค่ะแปดสิบห้าเอ้ยไม่ใช่แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้าค่ะ เจ็ดสิบห้าปีนะคะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า แล้วนี่มันเป็นเรื่องเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหมคะพี่ๆคะมัน พี่อุ้มถามทุกคนหน่อยว่าตอนนั้นอะอุ้มก็ลบลดหล่อนอายุไปอีกสามปีใช่ไหมแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะมันก็คือ เท่าไหร่อะคะพี่ๆตอนนี้ผัวผู้ชายคนนางของนางน่าจะแปดสิบแล้วค่ะแปดสิบแล้วเนาะคือตอนนั้นผู้ชายคนนั้นประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก พี่ๆคะแล้วแล้วพี่คิดว่าอุ้มอะค่ะจะไปเอาไหมผู้ชายอย่างนั้นแล้วอุ้มทำไมจะต้องไปเอาด้วยคือ แฟนอุ้มกับอุ้มก็ห่างกันตั้งสิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วพี่ๆค่ะคืออุ้มมีผัวแก่คนเดียวไม่พอเหรอคะอุ้มจะไปเอาผัวแก่มาเพิ่มอาเหาใส่สมองอีกทำไมคะคืออุ้มพูดแล้วอุ้มก็แบบว่า แล้วแต่เจ๊นะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่อุ้มก็ว่าอย่างเงี้ยนางก็แบบเออกูไม่เคลียร์แล้วกูเลิกคบมึงเออบอกอุ้มก็บอกอุ้มก็คิดในใจว่ากูงงกับตัวเองมากเลยคือกูอะไรวะกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ๆประมาณเนี้ยนะทีเนี้ยพอทีเนี้ยอุ้มก็ไปถามอีพี่คนหนึ่งว่า เจ๊ไปพูดอะไรให้อีเจ๊คนเนี้ยมันฟังหรือเปล่าเนี่ยมันมันทำอะไรเนี่ยมันบอกว่า คนคนในแก๊งเรานี่แหละคนในแก๊งเราก็มีกันสามคนเนี่ยอุ้มว่าอย่างเงี้ยหนูไม่ใช่คนทำหนูไม่ใช่คนพูดก็ต้องมีพี่นี่แหละก็มันบอกว่ามันได้ยินมาจากแก๊งเราคนที่เราสนิทกันนี่แหละทีเนี้ยนางก็บอกว่า เออเจ๊อะก็พูดไปเพราะว่าเขามาพูดแบบเหมือนบังคับอะเหมือนอยากรู้อยากอยากอยากเห็นประมาณเนี้ยว่า ว่าอยู่ๆอะ อุ้มไม่เข้าใจนะคืออุ้มไม่เคยมีคอนแทคกับผู้ชายผัวเขาเลยนะไอ้กิ๊กเขาคนเนี้ย แล้วอยู่ๆอ่ะอุ้มไม่รู้เขามาอารมณ์ไหนเพื่อนๆพี่ๆคือเขามาหาว่าอุ้มอะไปอ่อยผัวเขาอย่างเราไปตีเทนนิสด้วยกันนะคะตอนนั้นอุ้มตีเทนนิสอยู่นะ นางก็บอกว่า ตอนมาตีเทนนิสน่ะมึงเห็นผัวกูมารับกูมึงก็รีบวิ่งไปนั่งข้างหน้ารถโอ้ยสาบานให้ตายต่อไฟนี่เลยค่ะไม่เคยนั่งหน้ารถผัวมันเลยนั่งรถผัวมันน่ะก็นับครั้งได้ค่ะแล้วถ้าไม่มีมันผัวมันจะมาหาหนูทำไมหนูก็หนูก็คิดในใจใช่ไหมแล้วมันเกาะผัวมันอย่างกับอะไรดีเพราะผัวมันอ่ะเกษียณแต่ว่ามีเงินเข้าใจไหมคะมันก็กลัวคนนั้นคนนี้มา มาอ่อยผัวมันใครที่จะใครที่คิดจะมาคบกับผัวมันอะในฐานะเป็นเพื่อนในอะไรเงี้ยผู้หญิงไทยอะมันจัดการหมดทุกรายค่ะพี่ๆค่ะดังนั้นนะคะอุ้มก็เลยคิดว่าอ๋อเขาคงคิดว่าอุ้มแฟนอุ้มไม่ค่อยมีเงินใช่ไหมคะเขาคงคิดว่าเดี๋ยวมันก็อยากได้ผัวกูประมาณเนี้ยคือตั้งแต่นั้นมานะคะกับอุ้มกับผู้หญิงคนเนี้ยอุ้มเลิกคบนางมาเลยค่ะแล้วมันมีเรื่องอะไรแต่มีอะไรเยอะแยะคือวีรกรรมนางเยอะมากเลยนะคะแต่อุ้มจะไม่มาเผาถึงขั้นขนาดนั้นคืออุ้มจะเอาแค่หัวข้อเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับตัวอุ้มนะคะแต่สำหรับเรื่องที่นางไปทำกับคนอื่นเนาะ อันนั้นก็คือให้เป็นปัญหาชีวิตของนางไป ดังนั้นนะคะอุ้มบอกพี่ๆหลายคนเลยนะคะว่าเขาหาว่าหนูไปแย่งผัวเขาเอ้า คือมีแต่คนส่ายหัวว่ามึงสาวขนาดนี้ผัวมึงถ้ามึงจะเอาคนแก่มึงเอาผัวเด็กกว่านี้ไม่ดีกว่าเหรอแล้วมึงจะเอาคนแก่ไปเพื่อประมาณนี้คือมีแต่คนก็ส่ายหัวว่าเอาตะกระส่วนไหนคิดประมาณนี้นะแต่ไม่รู้อ่ะพี่ๆอุ้มก็อุ้มก็แบบ <laughs> ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงตื่นเช้ามาอยู่ๆเขาก็โทรมาแล้วเขาก็มาใส่ใส่ใส่อารมณ์เป็นสิบสิบห้านาทีแล้วเขาก็วางหูแล้วเขาก็บอกว่ากูไม่คบกับมึงแล้วถ้าเป็นพี่ๆพี่ๆงงกับชีวิตไหมคะคือวันก่อนก็คุยกันอยู่ดีก็คือแค่ช่วงหลังๆเวลาอุ้มมีปัญหาอะไรทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องนู้นเรื่องนี้อุ้มไม่ค่อยเล่าบอกเขาแล้วไงคะเขาอาจจะคิดว่าเอออุ้มกำลังจะหักหลังเขาไหมเพราะว่าอุ้มรู้เรื่องเขาเยอะมากเลยเยอะกว่าเขารู้เรื่องความชั่วช้าของอุ้มใช่ไหมคะเขาก็เลยคิดว่านะในความคิดอุ้มว่าเขาเลยแบบตัดก็คือเขาทำลายตัดโค่นโค่นอุ้มก่อนที่อุ้มจะไปโค่นเขาแต่ว่าอุ้มไม่ไปโค่นเขาหรอกค่ะหมายถึงว่า ถ้าใครทำอะไรไว้นะคะ ไม่ได้หมายถึงแต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ หมายถึงว่าอุ้มนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาตินะคะ ใครก็ตามคือมันมันทำอะไรไว้อะค่ะ สักวันหนึ่งเนาะมันก็ มันก็ต้องเห็นนะคะพี่ๆค่ะ มันก็คือให้เขายอมรับสิ่งที่เขาทำเองอะค่ะ มันเราไม่จำเป็นต้องไปประประจานช่วยเขาเนาะเพราะว่าถึง ถึงไม่มีคนรู้อะมันก็รู้อยู่แก่ใจแล้วค่ะ พี่ๆค่ะเนาะว่าเราทำดีไม่ดีเราผ่านอะไรมา เราทำเพื่อครอบครัวเนาะเราทำเพื่อคนนู้นเราทำเพื่อคนนี้ เราเดินทางทางตรงนั้นผิด เราก้าวขาตรงนี้ผิดนะคะ พี่ๆค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็น วันนี้อุ้มเมาท์มอยเยอะมากเลยเนี่ย ก็คือมันก็ประมาณเนี้ยค่ะ เรื่องที่ว่าเขาหาว่าอุ้มไปแย่งผัวเขาเนาะทั้งๆเรื่องนี้ไม่มีความจริงไม่มีความจริงเลยนะคะ ไม่รู้จะเอามาทำไม จะเอามาใส่ปุ๋ยต้นไม้เนี่ยก็กลัวต้นไม้ตายค่ะพี่ๆค่ะ จนตอนนี้ผัวนางก็น่าจะแปดสิบแล้ว แล้วก็จะไปเอามาทำไม แค่ขนาดแฟนอุ้มนะคะ ลุงเนี่ยอาหอยเนี่ยห่างกับพ่ออุ้มสิบปีนะคะ อุ้มยังคิดตั้งนานเลยว่าเอาดีไหมใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายมันก็แบบมันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะสุดท้ายมันก็มันก็มาลงเอยกันค่ะพี่ๆค่ะ เป็นมันทั้งเป็นบุพเพสันนิวาสเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างมาเนาะมันมันก็เลยแบบได้มาเจอมาพบกันเนาะ ทั้งก็ทั้งหมดนะคะก็เป็นเรื่องแค่นี้แหละค่ะ <laughs> ที่ว่านะคะที่ที่เขาหาว่าเอ่ออุ้มไปแย่งผัวเขานะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เอ้ยลีโอหลับเมาจนลูกหลับแล้วพี่ๆค่ะเนาะ วันนี้ค่ะก็ อุ้ม มาสวัสดีพี่ๆตอนเช้าเนาะวันนี้อุ้มเมาส์มอยเสร็จก็น่าจะตีสี่พอดีที่เมืองไทยเนาะก็ เดี๋ยววันไหนอุ้มนึก story เดิมๆของอุ้มออกนะคะ อันไหนเดี๋ยวอุ้มจะมาเมาส์มอยต่อให้พี่ๆเพื่อนๆฟังเนาะว่า มันมีอย่างนี้อะค่ะ มันมีหลายมันมีหลายอย่างอะมันมีชีวิตมัน มันมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะใช้คำนี้มันก็โบราณโบราณเกินค่ะ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้เนาะคือ กว่าที่เราจะมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ พี่ๆค่ะ กว่าเราที่เราจะมีแบบนู่นมีนี่มีแบบ อะไรที่ทำให้เราภูมิใจได้เราย่อมต้องแลกมาด้วยสิ่งสิ่งบางอย่างเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นเวลา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนที่เรารักนะคะ มันต้องมีอะไรได้อย่างและก็เสียอย่างเสมอแน่นอนเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ อุ้มขอ ทิ้งท้ายเอาไว้แค่นี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆจะรำคาญอุ้ม เดี๋ยวรอบหน้าอุ้มจะมาเล่าอะไรสนุกๆให้ฟังอีกอีกทีแล้วกันนะคะเนาะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเมามอยจนลูกหลับไปแล้วค่ะ happy ในการใช้ชีวิตทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ จุงกะค่ะ จุงกะค่ะบ๊ายบายค่ะ จุงกะ แปลว่า สวัสดีภาษาเขมรค่ะพี่ๆค่ะ จะมาพูดพูดจนลืมภาษาเขมรแล้วเนี่ย ไปแล้วค่ะ good night ค่ะ